จิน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 เอานี่ไป ดีกว่า
ต้องหมายถึงนะ
โอ้โห พี่ก็โดนเหตุแรงเกินอาจจะเป็นเรื่องจริงนิดหน่อย
ไอสัตว์เขาจะตีอยู่แล้วไอเวน
เขาให้มา นัวจัดอ่ะ
ดูเท้าดิโดนแดดเผา
ใช่ใช่
ไอ้ยเราก็ยึดมุมเขาไอ้สีแดง
เราถึงเล่น
อย่างนี้ต้องรอเล่นให้หมดแล้วค่อยเก็บเหรอ
ใช่ใช่
โดนอีโมอีก
โหเพื่อนวอน
กด
แล้วใครไม่เลยแล้วกันจะโดนแบนมั้ยเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วระวังนะระวังนะ
สไลด์ไกลได้เด้ออย่ายืนนิ่งกันเด้อ
ครับ
มีคนสไลด์ไก่เข้าอีโมได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ระวังวง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งเล่นก่อน
ระวังวง
ขอก่อนขอก่อนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนได้เพราะตอนนี้ทำเลแดงแม่งได้เปรียบสุดอ่ะ
ก่อนรอก่อนรอก่อน
เออแดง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 ล้นแดงล้น
ครับพี่
ตามต้องตามต้องตามต้องตามกลับมากลับมา
เอ้ยลงไป
หมาด้วยนะ
โดนปิงเองทำไมมันโดดขึ้นโดดลงวะ
รอรอก่อนรอ
กูไม่ได้อยู่ในว่าเหลืองนะเดี๋ยวบอกให้
ใจเย็นไอสัตว์
ปีไหนวะเนี่ย
มันไม่ได้กดผิดหรอกมันตั้งใจจะสไลด์มาอีโม
ปีเราเคยอันเก่า
โอปีห้า
ลดโลสามวันใช่ไหม
รถโลถาวร
วันนี้คุณเห็นอาเธอร์แล้ว
ที่ที่เราให้อ่ะนะที่เขาให้มานะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่กลัวหรืออะไรนะกูกูขี้เกียจฟังมันตะโกน
ไม่จะได้ปิดเสียง fivem ล้อไม่ใช่อะไรหรอก
นี่คุณเห็นอาเธอร์แล้วหรือยัง
รอ airdrop เล่น airdrop นอนละ
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยหูตาไม่สว่างเลย
กูมึงฟังกูโฟกัสกู ล้อน้องไปซะแล้วไอ้เหี้ย
มันบูนใหม่ได้ป่ะเนี่ยทีเนี้ย
ไอ้แหลมเนี่ย
รอที่อะไร
เก่งเหรอ
พี่อันมินพี่
จินดูมันด้วยนะ
กดน้อง
มินอยู่ไหมครับพี่
แอนกดน้อง
เนี่ยเราวงบีบแล้วเล่นไง
อุ้มตัวอะไรอุ้มตัวอะไรอุ้มตัวอะไร
เอ็งถ่ายรูปทั้งวันเลยนะ
ฮะ
เอ็งนี่ไปทุกที่เลย
เองเป็นอินฟลูเอน
ปรับได้ปะ
ปรับได้มั้งลองดู
น้องอยู่ในวง
อยู่ทุกโรงเรียน
แดงมานะแดงมาแดงมา
แล้วผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ไว้ด้วยไงผมก็เลยไม่เห็น
มันล้อหลอกอะไรเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์
ตะโกนปกติก็ได้ครับไม่ต้องบูทหรอก
แดงตีกับดำบ้างอ่ะ
ผมก็แตกแล้วตะโกนปกติอ่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วไปแหลมอีกแล้วไอ้โปรเจกต์
โอ้เขาได้ตรงนั้นแล้วเขาไม่ลงมาหรอกจนกว่าวงจะบีบกูกูก็
ไม่ยากดิ
รอรอรอ
ลงของไปดอก
รอรอกลางเลยครับ airdrop เดี๋ยววงแรงเด้อสองสองวิตาย
ใช่วงแรงมากนะ
รวมรวมรวมกลางรวมกลางครับ
ทีเท่านั้น
เล่นตรงกลางกันเนี่ยสุดท้ายมันจมกันตรงกลางอยู่แล้ว
เอาเหี้ยใครเนี่ย
นานนาน
นาน
มัน
มึงก็หวดไปเนี่ยสีดำเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเป็นกูกูจะหัวสีดำนะ
ติดเฉพาะผู้หญิงด้วย
ตายเข้าซะ
นี่
ระวัง
หรือว่าจะเข้ามาในกล่องเลยเข้าที่กล่องเลยปะล่ะ
บางทีเราจะโด นโอบนะออกมาก่อนได้เด้อ
กูกูจะหัวสีดำ
กระจายกระจาย
เอาไก่เฉยพี่อันนี้
ดำเราเยอะกว่าอยู่แล้วอะแทนที่
เยอะกว่าทุกสีอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ที่มึงเล่นอะ
ไปอะ
โอบนะ
ยินดี
มึงเล่นแพ้กูก็ไม่รู้ว่าไงไรเหี้ย
เออเออ
แดงมา
นี่ไงซ่าซ่าซ่าไง
เอ้ยพี่ใจเย็นพี่
ปกปกป้องเจ๊ไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีเพลงฟั
นอนซึมซุบอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไอ้บุลเลตกูไปแล้ว
ไอ้โปรเจกต์
ตัวเรียกอยู่ไหนอะ
ลงมาลงมาลงมาหนึ่งกล่อง
ใจเย็น
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่แดง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มันมีพลังด้วยเหรอ
ได้เปรียบนะเพ่
ไหว
เว้ยเล่นยังไงก็ได้เปรียบ
กู
กล่องก่อน
ไม่ได้ตาย
พี่เกิดพี่พี่หัวขาวเกิดละ
ช่วยเพื่อนระวังด้วย
กลางเอาเพื่อนมาลีที่กอง
เกิดเฉย
เพื่อนมาลีที่กอง
ตายอีกแล้ว
เล่นลีลาเนี่ยก็กล้ากลัวไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่มาตัวนึง
ยึกยักยึกยัก
ไม้นัวหน่อย
เว้ยเล่นยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยเล่นไปเถอะที่ได้เยอะ
เหยียบเข้ากล่องหน่อยนะวงเริ่มบีบละ
เพิ่งรีบใช้ก็ได้ เก็บไว้
ช็อตเก็บไว้ช็อตเอาอุ้มเพื่อนเข้าอุ้มเพื่อนเข้ามานะเอาเพื่อนเข้ามานะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเข้ามาในกองเอาเพื่อนเข้ามาในกอง
นอกวงอ่ะถ้ามันไกลมากไม่ต้องออกนะครับ
ถ้าหลุดวงแล้วไม่ต้องไปดึงนะ ไม่ไหวไม่ไหว
กล่องเยอะ
เนี่ย
ใครใครใครตั้งสล็อตอยู่ไว้บ้าง
โอ้โห
ตายดิพวกโก้ไอ้เหี้ยพวกโก้พวกกระจอกไอ้สัตว์ไอ้พวกกระจอกไอ้เหี้ย
จะระเบิดแล้วครับพี่
ไอ้พวกกระจอกไอ้เหี้ยพวกกระจอกพวกโง่ไอ้เหี้ยพวกโง่พวกกระจอก
วงอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายตายตายไอ้เหี้ยทิ้งไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้สัตว์
นะครับลงนะครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ย
พี่พี่ลงกล่องเลยพี่
ลงกล่องลงกล่องลงกล่อง
หมดยังหมดยังหมดยังแดงหนึ่งแดงหนึ่งเฮ้ย
หมดหมดแล้วครับ เก็บแล้วครับพี่เก็บเลยพี่
เฮ้ยดำหนึ่งดำหนึ่งแดงหนึ่งดำหนึ่งแดงหนึ่งดำหนึ่งแดงหนึ่งดำสองดำสองดำสอง
โอ้ยเหี้ยโดนวงตาย
ชิบะดิชิบะดิเรามีเรามีบ้าชิบะดิอาบัตต่อยมาดอกวีดิอาบัตต่อยมาอาบัตต่อยมาเอาไว้
เดี๋ยวเราชัวร์แล้ว
เอ้ยแล้วพวกกูเกิดแล้วพวกคุยอะไรเหี้ย
มันคุยอะไรเหี้ย
แล้วพวกคุยอะไรเหี้ย
กูอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
ผีเดียวกันนี่
ไม่ใช่เด็กพี่บอลเข้ามา
น้ำเงินวิ
คนน่ารักมักโดนกลั่นแกล้งงานเข้าอีกนะ
เดี๋ยวเพื่อน
กูลบโค้งกันเลยนะ
ชุบอเลย เอาชุบกูนะเหลือชุบเหลือชุบออยเก้าอัน
เยอะแยะวะ
เบสเลิศเบสอ๋อ
ใครเก็บอ่ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยเล่นยากไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
อย่างนี้เล่นยาก
ลงมาจากก่อนดับหน่อย
ไปลงลงมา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 
ก็แทนที่จะเล่นมีหรือต่อยเอาอะไรจะเล่นทำเหี้ยอะไรไม้เนี่ยโดนแต่หัวกูเลย
วงมาแรงมากเลยนะ
ต่อยดำดำเหลือสองดำมาสองต่อยเอา
แดงแดงแดงขวาแดงขวา
ป่วยอะไรวะ
หมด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 
ยังครับยัง
ยัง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 
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
บอกไอ้ว่าวงมาแรงมากไอ้เหี้ย
โอเคสไลด์ไปนู่นตายแล้วมั้ง
หมดหรือยังครับฮัลโหล
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ชนะไอ้เหี้ย
สไลด์ไปทางนู่นเลยไม่ตาย
เกิดเกิดทุกทีหลุดวงทุกที
สไลด์มีมันจะช่วยเหี้ยอะไร
โอ้ยวินเว้ยวินเว้ย
ในในรอบกี่วันครับ
ได้ทุกรอบครับได้ทุกรอบโอ้ย
ขอบคุณครับขอบ
อ่ะเฮียอะไรอ่ะเฮียอะไรล่ะเฮียอะไรล่ะ
ไม่
ใครพูดวะไม่เห็นใครกดมาพูด
ไอ้ดอก
ไอ้หน้าจืดไม่มาหรอไอ้หน้าจืดไม่มาหรอคิ้วใส่ไม่เป็นไม่มาเนี่ย
นะครับพี่
โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ